สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ นี่เลย วันนี้มาเที่ยวนะครับนะ เที่ยวพักผ่อนนะครับกับน้องๆแอดมินนะครับนะ นี่ ที่พักเป็นบ้านเดี่ยวนะครับนะ อันนี้ทางเข้าบ้านนะครับนะ นี่เลย สวยโอ้โหนี่นะครับ ใครจะพาทัวร์
ที่นั่งมันยาก
<laughs> นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง นี่ สวยครับ บรรยากาศดี นี่เลย ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับนะ แต่วิวข้างนอกสวยมาก ถัดออกไปก็เป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็วิวข้างนอก สวยมาก ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครับ นี่เลย เคาน์เตอร์บาร์ นั่งกินกาแฟตอนเช้า แต่ว่า signature ของบ้านหลังนี้จะมีบันไดวน บันไดวนขึ้นไป เดี๋ยวพาขึ้นไปดู นี่ครับ นี่ข้างบนก็จะมีที่นอนนะครับนะ น่ารักน่ารักนะครับ เป็นห้องใต้หลังคาครับ นี่เลย โอ้แต่วิวสวยครับ วิวข้างนอกเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอ่ะ นี่จะเป็นห้องใต้หลังคานะครับ เก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆดูนะครับ ข้างในสวยเนาะจีเนาะ ข้างในน่าอยู่มาก ข้างนอกก็วิวสวยนะ
แต่สระมันเล็กไปนะ
ข้างในข้างนอกวิวสวย ห้องนอนครับ ห้องนอนน่ารัก เดี๋ยวบอกได้เลยว่าห้องนอนน่ารักมาก นี่ ห้องนอนใหญ่มี2ห้องครับ นี่ครับ นี่ห้องนอน ห้องนอนน่ารักมาก ว้าว นี่เลยครับ แล้วก็มีห้องน้ำนี่ ห้องน้ำนี่เลยชุบสไตล์ so cute น่ารักน่ารัก แล้วก็มีห้องนี้ นี่เลย ห้องนี้ก็น่ารักครับ มา2 วันพักสองที่ครับ อันนี้เป็นที่แรก ก็โอเคนะครับนะ อากาศดี แล้วก็เราออกไปครัวตรงไหนอะครัวอยู่ข้างบ้าน
ใช่ค่ะนี่
ครัวอยู่ข้างบ้าน
นี่เดียวร้องเพลงคาราโอเกะ
เอาได้ร้องคาราโอเกะแล้วเหรอ
เนี่ยร้อง
โอ้โห
คนขับ
ได้ร้องคาราโอเกะแล้ว
เนี่ยตรงนี้เลย
ที่คนขับรถได้ร้องคาราโอเกะแล้ว นี่ <laughs> เคาน์เตอร์บาร์ข้างบ้าน <laughs> นี่
นี่
อากาศดีเนาะป่าเนาะ
ดีมาก
แสดงว่าตอนคืนมันจะเย็นนะเนี่ย
โอ้โห หนาว หนาวแน่
อากาศดี นี่ให้ดูบ้านข้างๆครับ ประมาณนี้ นี่เลยครับ น่ารักครับ น่าอยู่ด้วย นี่ น่ารัก นี่
มากระทันหันอ่ะ
มากระทันหัน นี่ดอกอะไรอ่ะ เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ สวยจัง โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็มารีวิวให้ดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะ เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆ ไปฝากนะครับ